สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน หมอปลาโผล่มาแล้วค่ะ เมื่อมีนักข่าวเอาไมค์ไปทิ่มเข้าปาก ถามถึงเรื่องที่จะมีข่าวของน้องชมพู่ออกจากทางท่านผบ.ตร.นะคะ หมอปลาก็ฟาดหนักมากค่ะ ถึงท่านผบ.ตร.ลองมาฟังบางช่วงบางตอนนะคะ แต่ก่อนที่จะฟังหมอปลาฟาดอะไรนั้น ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราที่ขึ้นบนหน้าจอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ที่ติดตามชมเรามาตลอดทั้ง เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศและ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศนะคะยังไงเราจะก้าวไปด้วยกันค่ะ เชิญมาฟังสั้นๆเลยค่ะ
Hey, what happened?
ทางกันแล้วใช่ไหม
<laughs> หมอปลาการที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะแถลงการจับคนร้ายให้ได้เนี่ยหมอปลาคาดหวังอะไรบ้างหมอปลาก็บอกว่าก็คาดหวังนะว่าเออมันจะได้น้ำได้เนื้อกันหน่อยอย่าให้แบบว่าเออผิดหวังเหมือนครั้งที่ผ่านๆมาเพราะว่า
ใช่
สังคมก็รอคำตอบมานาน
ครั้งก่อนอุตส่าห์ไปทำข่าวโดนแกล้งเลยอ่ะ
เออ เออจะแถลงจะออกหมายจับเออก็ไม่ออกสักทีหมอปลาคาดว่าครั้งนี้ก็น่าจะเอาสักทีแหละนะอ่ะฟังเสียงหมอปลาหน่อยครับ
ใช่
ไม่ได้อะไรและหวัง ผมก็ภาวนาสาธุขอให้เป็นอย่างที่ท่านผบ.ตร.ได้พูดไว้ก็แล้วกัน ก็กลัวเหมือนกันว่าจะเป็นแบบเหมือนโดนแกงแบบครั้งที่แล้ว ที่จะมาพูดถึงความคืบหน้าคดีน้องชมพู่แต่ผลสุดท้ายที่เราเห็นก็ไม่ได้อะไรและหวังว่าครั้งนี้ที่ท่านผบ.ตร.ออกมาพูดเนี่ยคงจะไม่ใช่แค่น้ำลายนะคงจะมีเศษเนื้อหรือกระดูกทั้งตัวมาก็ได้นะก็ภาวนาว่าขอให้มันเป็นกระดูกออกมาเลยอย่าเอาแค่น้ำลายนะเพราะว่าคดีนี้สังคมก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนทำให้น้องชมพู่
สิ่งที่หมอปลาพูดออกไปนั้นก็โดนใจหลายๆท่านใช่ไหมคะว่าอยากได้น้ำได้เนื้อบ้างนะคะ อย่ามาเป็นแบบว่าเป็นอะไรที่หวังกันต่อไปค่ะ เพราะเราวืดมาหลายรอบแล้ว หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ